มาก็ไม่ยากนะคะ เราก็มาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็มาเส้นบางปะอินสายในค่ะ ขับมาเรื่อยๆเลยนะ เราก็จะผ่านสถานีรถไฟมานะคะ แล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็จะใกล้ๆกับตลาดโก่งโค้งค่ะทีเนี้ย แล้วก็เลยไปหน่อยนึงนะคะ ขวามือนี่ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ เขียวขจีเลยค่ะ พอเลยไปหน่อยแล้วก็จะถึงแล้วค่ะ ยักษ์ปาร์ค เจ๊หวึ่งนี่ก็เป็นคนอยุธยาแท้ๆเลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำเนี่ยให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวอยุธยากันค่ะ เพราะก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยเนาะ แล้วก็มีที่เที่ยวที่กินที่เดินเล่นเนี่ยเยอะแยะเลยค่ะ ใครที่ชอบของเก่าๆนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ นี่วิวแม่น้ำเจ้าพระยานี่สวยเวอร์เลยค่ะ แล้วก็ยังมีทุ่งนาเขียวๆตลอดทั้งปีเลยนะ ข้างๆขวามือเจ๊หวึ่งเลยนะคะ โอ้โห ทุ่งนากำลังเขียวขจีเลยค่ะเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ใกล้แล้วอีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง จะฮอดกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยักษ์ปาร์คค่ะ อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะพาเข้าไปค่ะ ก็เลี้ยวรถเข้ามาทางซ้ายมือเราเลยนะคะ ก็จะเห็นบริเวณกางเต็นท์เรียบๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนทางซ้ายมือของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรั้วต้นไม้ติดถนนที่เราขับเข้ามาเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ แม่บรรยากาศริมน้ำนี่ดีจริงๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊หวึ่งก็อยู่ที่ยักษ์ปาร์คนะคะ โอ้โห ที่นี่นี่ location นี่วิวหลักล้านค่ะ แต่ราคานี่หลักร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ แวะมาเที่ยวจังหวัดอยุธยานะคะ ก็แวะมาที่ยักษ์ปาร์คนี่ได้ค่ะ มารับประทานอาหารนะคะ เขาก็จะมีครัวนี่เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าเลยค่ะ แล้วก็ปิดกันถึง2 ทุ่มเลยนะคะ มาเช้าเย็นกลับได้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เป็นสายเต็นท์เนี่ย โอ้โห เจ๊หวึ่งแนะนำเลยค่ะที่นี่กางเต็นท์ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในราคา 150 บาทต่อคนเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะตกปลา fishing นะคะ ก็สามารถตกปลากันได้ค่ะ ในราคา 50 บาทต่อคนนะคะ สามารถตกได้ยันเช้าถึงเย็นเลยนะคะ ถ้าได้ปลาก็เอาปลากลับบ้านไปค่ะ เจ๊หวึ่งนี่ลืมบอกไปนะคะ ที่นี่ก็ยังมีรถบ้านค่ะเพื่อนๆ รถบ้านเนี่ยเขาก็จะมีให้บริการถ้าใครอยากจะสบายหน่อยนะคะ ก็พักผ่อนหย่อนใจที่นี่นะคะ ไม่ต้องไปพักโรงแรม 5 ดาวนะคะ ที่นี่ location วิวเหมือนกันค่ะ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันพักผ่อนไปฟินไปค่ะอุ้ยแต่รายละเอียดข้างในนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปหารายละเอียดกันเลยนะคะ แบบยิบยิบยับยับเอาแบบว่าอันนี้ดูช่องเจ๊หวึ่งมาเนี่ย <laughs> มาถูกมาง่ายและก็รู้ทุกอย่างอยากให้เพื่อนๆรู้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งเนี่ยจะเข้าไปหารายละเอียดกันเลยดีกว่า ตามเจ๊หวึ่งมาเลยค่ะ โอ้ยมีกระท่อมน้อยน่ารักกระจุ้มกระจิ้ม ยักษ์ปาร์คเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นที่แบบยาวๆค่ะ ยาวแบบว่าติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ แล้วก็จะมีโซนกลางนะคะ จะเป็นโซนของร้านอาหารค่ะสำหรับเรานั่งทานอาหารนะคะ และมุมสองมุมซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ เพื่อนๆสามารถมากางได้ทั้งสองมุมเลยนะคะ เลือกเอาเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะพาไปดูบริเวณตกปลา โอ้โห ดีเลิศค่ะ มีทั้งแบบไม้ไผ่เป็นยาวๆเลยให้เราพาดเบ็ดเลยนะคะ ที่เจ๊หวึ่งกำลังเดินอยู่เนี่ยนะคะ เป็นโก๊ะตกปลาค่ะ โอ้โห50 บาทนี่คุ้มจริงๆ ก็จะมีที่นั่งเล่นนะคะ ก็จะมีซุ้มนะคะ มีที่นั่งแค่นะคะ ก็ไม่คิดเงินนะคะ อันนี้ก็มาเช้าเย็นกลับนะคะ ก็ต้องสั่งอาหารนะคะ เข้ามารับประทานตรงนี้นะคะ หรือใครที่มากางเต็นท์ก็สามารถนั่งได้ค่ะ แต่ไม่ให้นำอาหารเข้ามาทานนะคะ ต้องซื้ออาหารที่นี่ค่ะ ส่วนร้านอาหารนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาสั่งทานได้ทั้งคนกางเต็นท์หรือคนมาเช้าเย็นกลับที่นี่นะคะ ก็สั่งอาหารแล้วก็มารับประทานในซุ้มซุ้มซุ้มนี่ได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดร้านอาหารนะคะ หรือว่าสวัสดิการเล็กๆนั่นเองนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีอาหารบริการเริ่มต้นที่ 30 บาทค่ะ 30 40 50 โอ้โห ถูกมากเลยนะ แล้วก็ยังมีกาแฟแบบครบวงจรเลยนะคะ กาแฟก็มีไว้บริการแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้นะคะ มีมุมถ่ายรูปกระจุ๋มกระจิ๋มนั่นกางเต็นท์ได้ด้วยค่ะ สามารถกางเต็นท์บนนี้ก็ได้นะ นี่สำหรับเด็กๆก็มีค่ะ ที่เน้นนะคะ เด็กค่ะ เพราะผู้ใหญ่จะเข้าไปนั่งไม่ได้ค่ะ เพราะมันเล็กแคบนะคะเนี่ย ถ้าพาหนูๆน้องๆมานะคะ ก็เล่นของเล่นได้เลย โอ้โห ของบริการนี่จุใจจริงๆ ที่นี่นะคะ กางเต็นท์นี่ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะกางบนซุ้ม กางที่พื้นนะคะ ก็150 บาท ราคาเดียวราคาเดิมนะคะส่วนกฎระเบียบของที่นี่นะคะ ก็ไม่ยากค่ะ เจ้าของร้านเขาบอกเจ๊หวึ่งมาแล้วว่าทำยังไงก็ได้ค่ะ ที่ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ แค่นี้ง่ายๆสั้นๆค่ะ <laughs> ใช้ฟืนใช้ไฟนี่ก็ใช้กันฟรีนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็ฟรีนะคะ รวมอยู่ใน150 บาทค่ะ แต่ยกเว้นนะคะ กระทะไฟฟ้าค่ะ ต้องยกเว้นค่ะ อันนี้เจ้าของร้านบอกเลยค่ะ จัดกันเลยค่ะเพื่อนๆ ห้องน้ำเนี่ยนะคะ เพื่อนๆจะมี2โซนเลยแบบไม่ต้องแบบอึดอัดอะไรกันเลยนะคะ นี่ค่ะโซนนี้นะคะ เป็นไงล่ะคะ รูปยักษ์เห็นไหมคะเพื่อนๆแหมสมชื่อยักษ์ปาร์คจริงๆเลยค่ะไหนนี่ก็จะแบ่งเป็น2ข้างนะคะ อันเนี้ยแน่นอนค่ะผู้ชายนะคะ แล้วก็อันนี้ผู้หญิงนะคะ ก็มี2ห้องนะคะเนี่ย ห้องนี้นะคะจะไม่มีฝักบัวด้วยค่ะ มีฝักบัวด้วย แล้วก็มีชักโครกเรียบร้อยค่ะ อาบน้ำได้นะคะ แล้วก็เข้าห้องน้ำได้ แล้วก็จะมีโซนนะคะ อยู่ตรงโน้นมีเป็นห้องน้ำเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆจะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ อาบกันอย่างเดียวนะคะ ถ้าจะมีสุขาอะไรต้องไปอีกฝั่งนึงนะคะนี่ค่ะ ห้องอาบน้ำค่ะ โล่งๆโปร่งๆสบายๆ เข้ามาแล้วก็จะเห็นฝักบัวนะคะ ง่ายๆเลยค่ะเนี่ย ปึ๊บโอ้โหนี่ค่ะ อาบน้ำกันสบายๆง่ายๆนะคะ กับบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ รถบ้านนะคะเพื่อนๆก็จะมีให้บริการเลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบสบายๆหน่อยนะคะ ราคาก็คือวันอาทิตย์นะคะ ถึงวันพฤหัสนี่ 1,900 บาทนะคะ และวันศุกร์กับเสาร์นี่ก็ 2,500 ค่ะ ติดต่อได้ที่นี่เลยนะคะ โอ้ตอนเย็นๆที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สำหรับสายเต็นท์ที่รักสงบนะ ฟังดีๆนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยเหมาะสำหรับสายเฮฮาปาร์ตี้สบายๆ แบบว่ากูอยากกางเต็นท์เนี่ยแหละค่ะ เพราะที่เนี่ยติดถนนมีทั้งเสียงรถ เสียงเรือ ไม่ว่าจะเป็นเรือหาปลา เรือแจว หรือแม้กระทั่งเรือทรายนะคะ เพื่อนๆก็ลองคิดดูกันเองแล้วกันค่ะ เจ๊หวึ่งเนี่ยเป็นคนอยุธยานะคะ ก็อยากจะแนะนำเลยค่ะ พระอาทิตย์ตกดินที่นี่นะคะ สวยมากจริงๆค่ะ พอตกลงมาแล้วก็ทบกับสายน้ำนะคะ แสงจะระยิบระยับนะคะ แล้วก็มีเรือแล่นผ่าน โอ้โห เป็นวิถีเก่าๆค่ะ เราก็จะมีอะไรที่แบบคลาสสิกคลาสสิกได้ชมกันนะ บรรยากาศแบบนี้เจ๊หวึ่งบอกเลยว่าหายาก แล้วก็มาดูได้ที่นี่นะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ